วัดต้องเสียภาษีไหม หลายๆคนวันนี้ค่ะ อาจจะมีความรู้สึกว่าพี่นวลและปกติที่เราทำบุญทำบุญทำบุญที่วัดเนี่ยแล้วรายได้ตรงนี้มันต้องเอามาเสียภาษีให้กับสรรพากรด้วยไหมก็อยากจะบอกว่า รายได้ของวัดอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทำบุญเงินบริจาคหรือว่าสังฆทานอย่างเงี้ยค่ะ เงินต่างๆเหล่านั้นนะคะเขาถือว่าเป็นรายได้นะคะจากกิจกรรมทางศาสนาค่ะจะได้รับสิทธิ์ยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีค่ะแล้วสำหรับที่ดินนะคะและสิ่งปลูกสร้างนะคะของวัดนะคะก็ได้รับสิทธิ์การยกเว้นภาษีด้วยนะคะถ้านะคะหากใช้อะค่ะเพื่อประโยชน์ของอะไรของศาสนาเพื่อศาสนาและสาธารณกุศลแบบนี้ค่ะไม่ใช่การแสวงหากำไรแต่ถ้าสมมติว่าค่ะมีการนำเงินวัดอย่างเงี้ยค่ะมาใช้เรื่องของซื้อที่ดินปุ๊บแล้วก็มาทำเป็นสนามฟุตบอลแล้วเราให้คนมาเช่าหาผลประโยชน์แสวงหากำไรจากตรงนี้รายได้ตรงนี้ถือว่าเป็นรายได้ที่ยังต้องเสียภาษีเพราะไม่ได้มีกฎหมายยกเว้นนะคะซึ่งการบริจาคให้วัดนั้นนะคะง่ายๆคุณก็ต้องดูว่าวัดที่เราบริจาคปุ๊บเนี่ยวัดตรงนี้ถ้าเราอะค่ะบริจาคปุ๊บเราได้ใบอนุโมทนาบัตรใบอนุโมทนาบัตรที่คุณได้มาจากวัดตรงนี้ค่ะคุณสามารถเอามาลดหย่อนภาษีกับทางกรมสรรพากรได้แต่นับจากวันที่1 มกราคม 2569 เป็นต้นไปนะคะเพื่อนๆจะไม่สามารถใช้ใบอนุโมทนาบัตรที่ได้รับจากวัดนะคะมาเพื่อใช้ลดหย่อนภาษีกับทางกรมสรรพากรได้เพราะว่าสรรพากรบอกว่าตั้งแต่1 มกราคม 2569 ถ้าคุณอยากใช้ค่าลดหย่อนทางภาษีกับทางกรมสรรพากรคุณจะต้องบริจาคผ่าน e-donation เท่านั้นค่ะถ้าสนใจรับความรู้ดีๆสามารถกดติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะและถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆสามารถกดติดตามได้ที่ Assign Tax Expert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆเราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ